จอนที่น่ะ โอ้จอนที่น่ะมันเก่งเด้อสบายดีพี่น้องเออทำไมไม่บ้าบอกสบายดีไปลุงก่อนแล้ว
หนึ่งสอง
สบายดี
สบายดีป่ะลูก
หยอกกับลูกน้องมื้อนี้ไก่สีมาอ่าถามความรู้สึกเอาเรื่องเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ไก่ไปเบิดมื้อพี่น้องไอ้มื้อนี้บ่ได้บอกเพิ่นไก่บ่ได้บอกเพิ่นจักคำเนาะตอนแรกไก่ขึ้นมานอนพี่น้องเปิดห้างแล้วไก่ขึ้นมานอนกินข้าวแล้วเนาะแล้วที่นี่ไก่แบบไปเวียกหน่อยนึงเนาะไปเวียกอยู่หลักสามเนาะพี่น้องเนาะหลักสามสิบห้าบัดนี้ที่นี่ไก่แหละมันก็เทิร์นได้ไปเลยพี่น้องไก่ก็เลยขึ้นสวรรค์คนเดียวแล้วก็ไก่ก็ปิดเอ่อการสื่อสารติดต่อหาไก่ทุกช่องทางเนาะพี่น้องติดต่อหาไก่บ่ได้บ่อยากให้ดาวเรืองติดต่อ <laughs> ย่านเพิ่นเป็นห่วงพี่น้องว่าหยังดอกบ่ได้ย่านแนวใดดอก
สบายดีจ้าพี่น้อง
อีกอย่าง
ย่าน ย่านเป็นห่วงมาเห็ดแบบนี้ให้เป็นห่วงพี่น้องเอ้ย
เกมตีไก่
บ่อยากว่าน้ำข้นละมือนี่อารมณ์บ่ดีละ
ไก่ไปเปลี่ยนดอกแขวมานำพี่น้องนะกระเทินได้ไปนะก็เลยเปลี่ยนเลยซะคิดว่าไปแล้วก็เลยเมื่อดาวเรืองก็สิบ่หายดอกคิดว่า
พ่อ
บอกนะบ่ให้พี่น้องอันนี้ไปไปบ่บอก
พ่อนอน ก็มาหอนเนี่ย
ย่านบอกพย่านเป็นห่วงบ่บอกแต่ว่าแฮงเป็นห่วง
ฮ้อนนะก็ยังขึ้นไปนอนเฒ่าไว้
นอนเจ้ามันนอนหลับสบาย
เด็กก็เปิดได้พัดลมอยู่ลุมนะให้พองแปลง
มาไว้เฮ้ยมาเข้ากล้องนะ สิถามนี่ วันหนึ่งอะ ไก่ขอบพระคุณทุกหม่องทุกบ่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบพระคุณหลายๆขอบใจหลายๆเนาะที่ให้กำลังใจไก่เนาะ อ่าและ อ่าที่ไก่ให้อ่ากุหลาบเอ่อดาวเรืองเนาะมื้อวันวาเลนไทน์เนาะพี่น้องเนาะ คือกับเมื่อวานนี่แหละ ไก่ก็อยากเอ่อ เอ่อแสดงความฮักเนาะที่มีต่อดาวเรืองเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ได้แบบ ที่ว่าอวดหยังดอกพี่น้องเอ้ย ไก่ก็แค่อยากให้ท่านผู้ชมเบิ่งนำเนาะว่าไก่อ่า มี ปฏิกิริยาเนาะเอ่อฮักจริงเนาะ อ่าฮักแท้เนาะพี่น้องเนาะฮักดาวเรืองเนาะ
มีปฏิกิริยา
บ่ได้หวังกับ สิ่งของหรือว่าเงินทองอย่างอื่นเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า <coughs> ดาวเรืองก็ บ่ได้รวยปานนั้นพี่น้องเอ้ย
หาเสาคุณทำกันที่จะบ่รอด
อืม บางคนก็คิดว่าไก่อะ มาเกาะดาวเรืองกินเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยังมีอยู่มันยังมีอยู่นะพี่น้องเอ้ย
ไปสิหูว่าเรื่องเกาะบ่ไกลนะพี่น้อง
อืมก็ยังมีอยู่
บ่ขึ้นเนี่ยเนาะ คือบ่ขึ้นว่าข่อยเกาะเจ้าแน่
นอกคอมเมนต์เนาะหลังไมค์เนาะหรือว่า สถานที่แถว เอ่อบ้านเฮาก็ยังมีอยู่พี่น้องเอ้ยว่าไก่น่ะ คันเฮืองบ่รวยน่ะคือสิไก่คือสิบ่เอาเฮืองดอกเพราะว่าอาจสิเป็นว่าเพราะว่าเฮืองนั่น เป็นนั่นแม่ฮ้างลูกซองบ่หรือใดๆพูกันไก่ก็ยังเอาหั้นนะประมาณนี้แหละพี่น้อง มีคนเว้าได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่า ไก่ได้ยินเนาะได้ยินเขามาสอนน่ะมาเว้ามาเว้าสู่ต่อสู่ไก่ฟังเนาะพี่น้องเนาะ เอ่อเว้าว่า ไก่น่ะคันบ่รวยเอ้อคันเฮืองบ่รวยน่ะไก่คือสิบ่เอาดอกว่าซั่น จักรวยส่ำใดเฮืองน่ะ
สบายดีจ้าพี่น้องป้าคือมาดำคืนกัน
โอ้ย
นะ
จะรวยปานนั้นบ่ข้อยจึงเอาเจ้าน่ะ
ก็รวยแหละเนาะบ่รวยจังสิเอาติเขาเว้าอยู่เห็นบ่ว่ารวยรวยรวยอยู่
รวย รวยยัง
รวยบ่มีอันสิกินพี่น้อง สบายดีจ้าพี่น้องกับสบายดีเมื่อสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ อ้าวคนยังเขียดจะอยู่ได้จ้าบ่ต้องมาจับ
เป็นได้ไหมในขายเครื่องเดียวขายของเดียว
ขายดีดีจนกีจนเป็นวินมือนี่
อื
เป็นวินหย่อนคิดฮอดเบาไก่เป็นห่วงพี่น้องเอ้ย
ม
เป็นทางเป็นห่วงถ้าคิดฮอด
จะเป็นห่วงนี่บ่ เป็นห่วงอีหลีหรือว่า
เป็น
ตอแหลนี่
ความเป็นห่วงนะพี่น้องจนหายใจบ่ออกพี่น้องเอ้ย นั่งหายอยู่ห้างมื้อนี้นะ คิดว่าโอ้ยสิไปอยู่ไสเด้สิสิไปหาไผหั้นนะคิด
ความจริงก็ตอแหล
ความจริง
เอ๊ะ อีหลีเว้ย แพงเด้
ก็แม่นเลยเจ้า ไปก็บ่บอกเนาะหมู่ก็จะโทรหาย่าเห็นไก่อยู่บ่แม่ บ่ได้ลูกอ้าวไก่มาพี่บ่ ข่อยว่าอ้าวไก่ไปแต่เช้าผู้เราบ่ได้บอกมื้อหน้าเด้อเดี๋ยวสิไปถามอีแม่เด้อ
บ่
อีหลีพี่น้องอันนี้บ่ได้สร้างกระแสแล้วพี่น้องความจริงเลยเพิ่นไปแล้วเพิ่นบ่ได้บอกมื้อเช้านี่เพิ่นมีแต่บอกว่าสิขึ้นมานอนอยู่เฮือนมื้อเช้านี่นะ
ก็คือมานอนแล้ว
ขึ้นมานอนแล้วคือสิออกไปบัดนี้นะสิออกไปเฮ็ดแขวเราบ่ได้บอกเฮาว่าสิขึ้นสวรรค์เพิ่นคิดว่าหนึ่งนะคือสิคิดว่าบ่อยากให้ดาวเรืองไปนำอยากให้ดาวเรืองน่ะคลายเครื่อง
อืม
แม่นบ่แต่กับเพิ่นก็คิดว่าวันที่สิบเก้านี่สิเมื่อบ้านยันบ่มีเวลาไปเบิ่งนี่นะก็เลยว่าไปซะให้มันแล้วนะพี่น้องอีกอย่างเราเรื่องไปก็ต้อง
อืม
ลูกเต้าเพิ่นสิได้ไปนำอีกหั้นนะเฮาเพิ่นเป็นห่วงเนาะพี่น้อง
อืม
เป็นห่วงเพิ่นว่าเออเพิ่นสิไปอยู่ไสหั้นนะเพิ่นสิไปหาไผ
ตอนแรกเขาสินอนมื้อใดมื้อนี้
อืม
ถ้าเขายันเจ้าเข้าห้องบ่ได้เนาะ
นอนผู้นี้นะ
นอนหมดแล้วเด็กนอนซื่อๆแล้ว
นอนผู้เดียวโอ้เจ้าเต็มอยู่ บอกเออเจะขึ้นอีหลีว่าสินอนอยู่บ่
แม่หอดได้ไหม
เออเนาะ อืมหยุดเลยแล้วป่านนี้
<laughs> บ่เล่น
หมู่เราเป็นห่วงเพิ่นสิตาย จนโทรหาย่า
เออโทรหาหยัง
เออถามอีแม่โลดพอโทรหาย่าเห็นไก่อยู่บ่
อืม
ไก่บ่เห็นจักว่าไปทางใด หมู่รถนั่งน้ำตาครอบคออยู่คายเครื่องก็บ่มีกำลังใจ จนบ่ได้หอดเงินมื้อนี้นะ
แม่เอาหอดได้ไหม
ย่านแต่หมู่ หมู่น่ะเป็นห่วงเพิ่นเพิ่นผัดที่บ่บอกนะเจ้าน่ะย่านข้อยเป็นห่วงเจ้าแม่นบ่เจ้าบ่บอกนะข้อยแฮ่งเป็นห่วงข้อยบ่รู้ว่าเจ้าสิอยู่ไสหั้นนะ
บ้าบ่ อืมข้อย ฉันจะเป็นห่วงก็เลยบ่เว้าบ่บอกเนาะเพราะว่าข้อยก็ไปเวียกข้อยนำเนาะ เวียกข้อยนำ
ไปเวียกก็บอกมื้อหน้าบอกเด้ออย่าเฮ็ดแบบจักเทื่อเด้อ ไปเฮ็ดแขวก็ต้องบอกเออข้อยมาเฮ็ดแขวอยู่สวรรค์
บ่ได้แม่นบ่แม่นเวียกตัวนี้เดะเวียกต่างหากเดะบ่แม่นเวียกเฮ็ดแก้ว
เออข้อยรู้แล้วเขาเจ้ามีเหตุผลเจ้าเออข้อยมาเวียกอยู่นี่แล้วข้อยแวะมาเลยเจ้าก็เว้าไปข้อยก็เข้าใจอยู่ดอก
แม่
อันนี้โลดปิดเน็ตปิดเครื่องหมู่ก็คิดว่าเป็นอิหยังไผอะนะบ่วะ ไผขาไผจี้บ่เฮงคำเต็มคอเต็มแขนอยู่เป็นห่วงคำก็พอแฮง
เอา สะพอ
พอหยอกพอหยอกพอหยอก
ฮู้แล้วซั่นน่ะ
พอหยอกบ่เป็นห่วง
อือ
ห่วงเจ้าเห็นบอกเขาส่งหาเจ้าอยู่
เออมื้อหน้าข้อยจะเอาคำไว้นำเจ้าเบิด
บ่ว่าหยอกว่าหยอกเขาเป็นห่วงเจ้านะคิดว่า ขอยย่านเจ้าไปหลินน้ำหมู่เลย เหมือนว่าเนาะพี่น้องเนาะถือหมู่บ่ดีหั้นนะ ย่านแบบเขาเจ้าไปเฮ็ดทุกทีมน้ำถึงว่าเจ้าสิใหญ่ข่อยก็เป็นห่วงเจ้าเฮ้ย
อืมข้อยจะเอาคำไว้ให้เจ้าไว้มื้อ
บ่ได้คิดอันเขาเว้าหยอกให้ท่านผู้ชมหัวซื่อๆ
อืม
ค่ะแม่น ข่อยน่ะจนน้ำตาไหลข่อยอันความข่อยจนจะเป็นวินได้ แบบคือข่อยแน่น่ะเอิกเลยแบบคิดฮอดเจ้าแฮงแบบโทรหาผัวแบบแบบมันมันกั้นน้ำตาเวลาเนี่ยจนจนแน่นนะเออเคยจนแน่นหัวใจเจ็บเครื่องก็เกือบบ่แล้วมื้อนี้นะ คิดว่าคิดฮอดเจ้านะ
จ่อยแรงเลยก่อน โอ้ยหอมเสียว
พ่อนี่แม่
ห่อนี่พ่อแป้งพัดลมดิไปเฮ็ดฉัน
คือมันนอนเถาไว้
ไปนั่งน้ำเถาใส่พ่อไปส่ง
มา
ไป
ไปกัน
ไปแล้วก็นอนที่ฉันมันก็บ่ได้ห่อนไปแล้วนะเนาะธรรมดาอย่าง
พ่อให้รถแม่เชียวแบบ
มื้อนี้นะพี่น้องเอ้ยจนเว้าความจริงมื้อนี้จนบ่ได้ถ่ายฮอดคลิปน้ำตาน่ะคอเบ้าตลอดเวลาพี่น้องเป็นห่วงเพิ่น เพิ่นเนี่ยคือปกติเพิ่นก็บอกอันนี้พี่ยังเพิ่นบอกไปใส่ก็บ่บอกโอ้ยคือเป็นนั่นนั่นบัดนี้ จะบอกข่อยเด้อเฮ้ยบัดนี้แกไปเฮ็ดนั่นน่ะเด้อเฮ้ย เข้าใจอยู่
โดยโดย
แกไปเฮ็ดจักเทื่อเด้อเว้าความจริงแน่นี่นะ ข่อยโดนน้ำตาคอเบ้าจนบ่ได้ถ่ายฮอดคลิปมื้อนี้นะ จนบางแรงนี่พี่น้องเพิ่นโทรมาว่าสิมาแล้วเรื่องจึงได้ถ่ายคลิปพี่น้องมื้อนี้บ่ลงคลิปมืดมือเลยพี่น้อง อย่าว่าน้ำน้ำตาก็อยากไหลก็เพราะอยากไหลแล้วแล้วมันกั้นไว้หลายแล้วมัน แล้วมันเมื่อยพี่น้องแล้วมันแล้วมันแหน่นนะเออขึ้นมื้อนี้นะ
โอ้
แม่ลงจะบานยัง
อืมแล้วมันก็เศร้าไปยังดอก
ก่อนอื่นก็ขอบใจเรื่องเนาะที่เป็นห่วงเป็นใยเนาะเออก็ ที่ยัง หักหรือเป็นห่วงไก่เนาะพี่น้องอันสมมติว่าเธอมื้อนี้เนาะไม่ได้คำตอบว่า บ่ได้เป็นห่วงเนาะไก่กับแต่หนาไก่ก็สิไปเลยพี่น้อง
ว่าอันเป็นห่วงคำบอกมื้อหน้าไก่จะไปเลย
แม่
มื้อหน้า
บ่ได้คิดฮอดว่าเป็นห่วงคำอิหยังก็บ่ได้คิด
แม่เบิ่งบ้านเฮา
มื้อหน้าสิเอาคำให้ก็สิไปเลย
บ่ได้คิดนะนั่นเป็นห่วงเจ้าอีหลีเนาะมันสิบ่อยู่ไส นะคิดว่าสิไปอยู่ไสย่านเป็นไปทั่วทีปเนาะ เจ้าเพิ่นมักขี่รถไวอีกเขาก็ย้านเป็นหยังนี่เออคือแดงแท้ ฮะ
นอนทับ
มื้อหน้ามื้อข้อยอยากให้เจ้ารู้สึกในเวลาที่ข้อยไปแล้วข้อยปิดเน็ตเมื่อแล้วข้อยบ่บอกเจ้าเจ้าสิรู้สึกแนวใดเนาะ
อ๋อข้อยก็ไปเวียกเนาะข้อยบ่ได้ไป
อืมข้อยก็สิเฮ็ดคือไปเวียก
เจ้าสิคือไปเวียกเจ้าอ่ะ
ไปเวียกเจ้าก็ต้องบอกเฮ้ยมื้อหน้าข้อยไปเวียกข้อยก็สิบอกเจ้าซะข้อยสิบ่บอกข้อยไปเวียก
บ่ต้องเว้าอ๋อ
แหน่บัดหมู่สิไปเพิ่นหาย แล้วเพิ่นไปคือบ่หายซะ
เจ้าก็ขายเครื่องเนาะข้อยก็ไปหาเงินคือกัน
อ้าวไปเจ้าก็ต้องบอกเอ้ยไปนี่เด้อไปนี่เด้อก็บอกว่าสิเป็นหยังอันนี้ปิดเน็ตใส่เพิ่นว่าโทรไปก็ย้านแต่อันหมู่เห็นว่าเพิ่นเฮ็ดแขว
เจ้าไปหาเงิน ก็ก็จะ
ปานหมู่สิหายข้อยฮู้นิสัยเจ้านะเฮ้ย เจ้าน่ะย้านแต่ข้อยเห็นว่าเจ้าน่ะเฮ็ดแขวเจ้าก็ต้องบอกเอ้ยอยู่นี่อยู่นี่ข้อยก็บ่ได้ว่าหยังเจ้า
ข้อยไปหาเงินเนาะ
เออไปหาเงินก็ต้องบอก ไอ้โลดเจ๊กอีหยังบ่ลุ่มบ่รวยไปอยู่
เอาล่ะพี่น้องงั้นไก่สิได้เคลียร์กับเพื่อนก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ก็คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะพี่น้องเด้ออยู่ดีแม่งสู่ทวนพี่น้องเนาะ สบายดี
สบายดีจ้ะพี่น้อง